คือปกติอะเราจะใส่แบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็สามารถที่จะถ่ายได้เลย ถ้าอยากได้มุม top view มุมสูงมันก็คือ เก้าสิบ องศา มันจะต้องเอนไปแบบนี้ สิ่งที่เห็นก็คือมันจะเห็นขาตั้งกล้องแบบนี้นะคะ มันจะเอนได้มากสุดก็แค่ประมาณระดับนี้ อ่า แบบนี้ถ่ายได้อยู่ สมมุติว่าถ้าใครที่แบบจะถ่ายสินค้าหรือถ่ายอาหารตรงนี้ แต่ข้อสำคัญเลยก็คือไม่ว่าเราจะปรับเอนนะคะ โทรศัพท์ไปตรงไหน เนี่ยมันหมุนได้หมดเลย สามร้อยหกสิบ องศาใช่ไหม เราอย่าลืมนะคะ ไขตรงเนี้ยให้มันแน่น เพราะถ้าเราไขไม่แน่นปุ๊บ มันจะแบบเนี่ย มันจะยวบไปแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน บางคนไม่รู้เนาะ ตรงเนี้ยสำคัญมาก เพราะฉะนั้นถ้าถามถึงการถ่ายมุม top view นะคะ หรือว่าการถ่ายมุมสูงเนี่ย เก้าสิบ องศามันไม่ได้อยู่แล้ว มันจะต้องเอนขึ้นมาแบบนี้นะคะ ทุกคน แบบเนี้ยคือถ่ายได้ จะถ่ายอะไรก็ได้ที่อยู่ข้างหน้าเราถ่ายได้หมดเลยค่ะ เขาสามารถปรับองศาได้เหมือนรุ่น แอล สิบหก เลยนะคะ แต่ว่าเขาแค่จะไม่มีตัวจับกันสั่นเหมือน แอล สิบหก เท่านั้นเองค่ะ ส่วนรีโมท